สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไป เดินด้านนอกนะคะ แต่ว่าคอเราก็ยังไม่หายเจ็บนะคะ แต่ว่า เราก็ต้องออกไป เดินออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างนอกอะแสงอะพระอาทิตย์อะ มันกำลังจะ ออกมาแล้วนะคะ วันนี้มีแสงอาทิตย์นะคะ แล้วก็ไม่มีหิมะนะคะ เราก็ จะไปเดินเล่นกันนะคะ แต่วันนี้เราเดี๋ยว ขอใส่เสื้อก่อนนะคะ ว่าจะเอาเสื้อตัวไหน วันนี้เราก็ อาการก็ยังเจ็บอยู่นะคะ แต่ก็ถือว่าโอเค ไม่อยากให้ทุกคนเป็นโรคนี้นะ พอเป็นแล้วก็ทรมานนะคะ ความเจ็บปวดมันเยอะ แล้วอย่างนึงก็ รักษาไม่หายนะคะ แต่ว่าบางคนก็หายนะคะถ้าเกิดโชคดีไปเนาะ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวไปเอากุญแจก่อนนะคะ โอเค เราได้กุญแจมาแล้วนะคะ เราก็จะไปให้อาหารเป็ดด้วยนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็ดมันก็ จะยังอยู่ไหม โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปกันแล้ว ไม่รู้ว่าแดดมันจะแรงหรือเปล่านะ ถ้าแดดแรงก็ต้อง เห็นแสงแดดไหม ตอนนี้แสงแดด แสงแดดนะคะ ก็วันนี้ ตอนนี้ลูกเป็ดก็ ดูสิ กระจัดกระจายเลย เพราะว่าอาหารไม่พอนะ เพราะว่าเราไม่ได้เก็บไว้ไง ปกติแล้วเราก็จะเก็บไว้เนาะ แต่ว่า ตอนช่วงนี้เราไม่ได้เก็บนะ ไปก่อนนะ เราก็จะเดินทางต่อไปนะ ตรงนู้นโหยแสงพระอาทิตย์ โอ้โห มีแสงพระอาทิตย์นะเพื่อน แต่ก็หนาวนะ ถังขยะนะคะ ก็ เราจะทิ้งขยะ ตรงนี้ก็คือใส่ ขี้หมานะคะ เพื่อนๆจะดูนะ ดูเป็ดนะ มันลอยมาหานะ น้ำตรงนี้เวลาถ่ายออกมาแล้วจะเป็นสีฟ้า ตรงนี้มันธรรมชาติจริงๆเลย มีความสุขนะ <laughs> เราป่วยอยู่เราก็ยังหัวเราะได้เลย <laughs> ซึ่งไม่รู้ว่าจะบอกว่ายังไง ก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะ อยู่นานแค่ไหน วันนี้เราก็ทำให้ดีที่สุด ก็ ดูหน้าตาเราก็ ถามว่า ตอนนี้หน้าตาเราก็เขียวช้ำดำเขียวนะ เพราะว่า เมื่อ2อาทิตย์ก่อนก็3อาทิตย์เนาะ3อาทิตย์แล้ว เราไปฉายรังสีมาไงเพื่อน ก็อาจจะโดนรังสีเนาะ รังสีก็จะแรงนะคะ ซึ่งมีอุณห เขาเรียกว่าอะไรนะ อุณหภาพหรือว่าอะไรนะ คุณภาพสูงมากเลย ก็โหยไม่รู้ว่า จะบอกว่ายังไงนะ ตรงนั้น เดี๋ยว ตรงที่เขาทำเนี่ย สีฟ้าๆที่เห็นเนาะ เขาจะทำถนนนะเพื่อน ซึ่งถนนเนี่ย จะ ทำใหม่หรือว่ายังไงก็ไม่รู้ ดูอพาร์ตเมนต์ อยู่บนภูเขา <laughs> มันมีหมา <laughs> อยู่อพาร์ตเมนต์นะไม่รู้หมาจริงหมาปลอม บนยอดเขานู้นนะ เราขึ้นไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะ ยอดเขาตรงนู้นสูงนะ วันนี้ก็เดิน ตรงนี้ก็จะเป็น ที่รถ วิ่ง บ้านเมืองเขาก็ สะอาดดีนะ ไม่มีฝุ่นแมลงเลย <laughs> เหม็น เราก็ไม่รู้จะเดินได้ไกลแค่ไหนนะ เดินไกลสักประมาณสักระยะ เดินได้สักระยะนึง ก็ จะเหนื่อยแล้วอะ แต่ก็เดินอะ ปกติแล้วเราจะไม่ค่อยได้ทำคลิป วิดีโอเนาะ เพราะช่วงหลังไม่ค่อยสบาย ตรงนี้ก็จะเป็น อพาร์ตเมนต์หรือบ้านคน อีกที่นึงเนาะ ที่เขาทำบ้านเนาะ แล้วตรงนี้จะเป็นที่เก็บจดหมายเขานะคะ เขาไม่ได้เอาไว้ข้างในบ้านเนาะ เขาก็เอาไว้ข้างนอกไว้รวมกัน มีกี่หลัง มีกี่หมู่บ้านหรือว่ามี บ้านหลังนี้นะ บ้านหลังนี้สวยนะ มีกี่ครัวเรือนอย่างเงี้ยเขาก็จะ เอามารวมกันไว้ในนี้เลย แล้วเขาก็จะมาส่งครั้งเดียว วันนี้แดด แรงมาก แต่ก็หนาวนะคะเพื่อน ก็ดูเราเด็ ตอนนี้เรา นี่ บ้าน อันนี้ บ้านที่เขาอยู่ ส่วนมากแล้วที่นี่เขาก็ จะไม่ค่อยทำรั้วกันนะ แต่เขาจะทำรั้วด้วยต้นไม้เนาะ เขาก็จะกั้นด้วยต้นไม้ หนาวแล้วเพื่อน <laughs> มือเย็นละ เนี่ยสังเกตเขาก็จะปลูก ต้นไม้นะคะ ต้นไม้เป็นรั้วเนาะ ก่อนที่เขาจะทำบ้านเนี่ยเขาถมดินถม หินดินทรายอย่างดีเลยเพื่อน เขาไม่เหมือนบ้านเรานะ คิดอยากจะทำก็ เทปูนลงพื้นเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ อย่างบ้านเขา คือเตรียมพื้นที่อย่างดี เหมือนบ้านน็อกดาวน์อะ ที่เขาจะทำเนาะ เขาจะทำบ้านน็อกดาวน์อะ เขาก็จะต้องเตรียมพื้นที่อย่างดี ก่อนที่จะลงมือทำนะคะ ตรงนี้ก็ดูสิบ้าน แสงอาทิตย์นะเพื่อน ตรงข้างหน้านู้นจะเป็นโบสถ์นะคะ ก็ เป็นของศาสนาคริสต์อะ เป็นเหมือนวัดเรา บ้านตรงนี้บ้านเขาก็ไม่ได้ใหญ่นะ ส่วนมากแล้วเขาอยู่กันเขาก็ไม่ได้ทำ ใหญ่โตมโหฬาร ดูซิเด็ก เขาก็มีขีดเขียนเหมือนกัน ด้านหลัง ก็คือจะเป็น ทำไมหินมันวางอยู่ได้ สมัยก่อนเขาเอาหินมา เรียง ผู้คน ที่นี่จะเงียบมากเลย เพื่อนจะสังเกตเห็นแสงอาทิตย์นะวันนี้ ปกติแล้ว แสงอาทิตย์อะ จะไม่มีนะ ก็วันนี้จะเริ่ม เหมือนจะเริ่ม summer แล้วนะคะ ก็จะมีแสงอาทิตย์เนาะ ทุกคนก็ จะยิ้มแย้มแจ่มใสนะ ดูบรรยากาศ แสงพระอาทิตย์ จะแรง เราต้องใส่แว่นนะ เพราะว่าเดี๋ยวตาบอดนะ ก็ ปกติแล้ว เราก็จะไปเดินอีกทางนึงทางโรงเรียนนะ แต่วันนี้เรามาให้อาหารนะเป็ดนะ เราก็เลยมาเดินทางด้านนี้ ทางด้านนี้ก็ ยังไง ก็เงียบเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็น สถานที่เนาะ ที่เขาทำ ก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นพวกสัมมนาหรืออะไรเงี้ย ตรงที่โบสถ์ ก็ ยังไงอะ ทุกคนเขาก็ อยู่ต่างคนต่างอยู่นะที่นี่ เขาก็ไม่ได้สนใจกันนะ แล้วก็ ไม่ได้ ถ้าเกิดว่ามีความเดือดร้อนเงี้ยเขาก็ ช่วยเหลือเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เดือดร้อนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ช่วย เขาก็ไม่ได้แคร์หรืออะไรเงี้ย ก็ต่างคนต่างอยู่เนาะ ในนี้ก็ เป็นโบสถ์นะ ตรงที่อยู่ก็คือจะ มีเครื่องบินนะ ผ่านนะ ได้ยินเสียงเครื่องบินเนาะ บางครั้งก็ อาจจะได้ยินเสียงนะเพื่อนเพราะว่าตอนนี้เราใส่ลำโพงนะ ไมโครโฟน เพื่อนอาจจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องบิน แต่ปกติแล้วเครื่องบินมันจะบินผ่านตอนเย็นเนาะ ก็ภาวนาให้ ร่างกายเราแข็งแรงเนาะ เรา ไม่อยากจะ อยู่บ้านเฉยๆอะ คืออย่างน้อยต้องมีอะไรทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเราป่วยแล้วเรามาอยู่บ้านเฉยๆเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้เป็นโรงเรียนเนี่ย ตรงนี้เป็นโรงเรียนนะ ตรงนี้มันก็จะต่อจากรถบัสเนาะ แล้วก็ยาวมาเลย ตรงที่เราเดินผ่านมา ตรงนี้ เป็นที่ โรงเรียนนะ โรงเรียนอนุบาลเนาะ ก็ แสงแดด บนภูเขา แสงแดดเพื่อน สงสัยต้อง ถ่ายด้านนี้ไม่ได้ คือแดดมันแรงมากเลย ด้านนี้ ก็โรงเรียนอนุบาล นี่ โรงเรียนอนุบาลนะคะ ตอนนี้คุณแม่คุณพ่ออะไรก็ จะมารับเด็กนะคะ ยาวไปนู่นเลย เยอะ โรงเรียนอนุบาลจะเลิกบ่าย 3 โมง จะเป็นภูเขา ตรงด้านล่างนะคะ จะเป็น เดี๋ยวให้ดูนะคะ เป็นที่หมอประจำตัวอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวให้ดู เป็นส่วนทางด้านนู้น ที่เห็นรถจอดอยู่ ก็หมอก็จะอยู่ที่นั่นนะ หมอประจำตัวนะ ก็จะอยู่ด้านนู้นนะ เดี๋ยวเดินไปดูค่ะ ตรงนี้ก็ จะเป็นบ้านพักคนชรานะคะ ที่คนที่เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้ว มาอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงเนี้ย ก็ใช่ทั้งแถบเลยนะคะ ยาวไปถึงตรงนู้น แต่ตรงส่วนตรงเนี้ยจะเป็นหมออยู่นะคะ ตรงที่เห็นนะ หมอเขาก็จะอยู่ตรงนั้นนะ หมอประจำตัวนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่นี่ นี่หมอประจำตัว ตอนนี้หมอประจำตัวเขาก็ไม่แน่ใจทำงานไหม เขาเลิกงานกี่โมงก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ส่วนมากแล้วคนที่เนี่ยเขาทำงานก็ ประมาณนะก็คือ 7 ชั่วโมง 7 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงเขาก็ทำงานเขาก็กลับบ้านกัน ส่วนมากแล้วเขาก็จะไม่ ยังไงอะ จะไม่ทำเลยเวลามากอะไรประมาณอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาทำงาน หลังจากนี้ก็คือเขาก็ จะต้อง เสียค่าโอหรือ OT เงี้ย เขาก็จะไม่ทำนานเนาะ ก็มีคนมาเดินนะคะ เดินออกกำลังกายเหมือนกันนะคะ ตรงส่วนตรง นี้ มันก็จะมืดๆ ตรงนู้นนะก็จะเป็น โรงเรียน ได้ยินเสียงเด็ก ตอนนี้มือเราก็แข็งแล้วนะ หนาวแล้วค่ะ เราเดินไปตรงนี้ แล้วเราก็จะเดินกลับบ้านนะคะ ก็อีกไกลอยู่นะคะ มาเดินออกกำลังกาย เพื่อจะได้สุขภาพที่ดี เพื่อจะได้เจอผู้คนนะคะ ก็ออกมาข้างนอกจะต้องเจอผู้คนอยู่แล้วแหละ แต่ส่วนมากแล้วเขาก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากมายเนาะที่นี่คนที่นี่ ต่างคนก็ต่างอยู่แหละ ต่างคนก็ต่างเดิน เขาทำทางเดินดีนะ ตรงที่เขาทำนะ มันก็จะเป็นทางเนาะ เป็นทาง แต่วันนี้เราไม่ได้ไปตรงนู้นนะ วันนี้เราไม่ได้ไป เนี่ย เขาก็จะทำที่จับด้วยเนาะ คือถ้าเกิดว่ามีหิมะมาเงี้ย เขาก็กลัวคนลื่น เขาก็เลยทำที่จับด้วย แต่วันนี้เราไม่ได้ไป ตรงนี้นะคะ เป็นสถานที่ของโรงเรียนเนาะ อันนี้มันก็จะมีเห็ดขึ้นบ้างนะ แต่ก็ไม่น่าเก็บหรอก เพราะว่ามันอยู่ใกล้ชุมชนไง มันอาจจะมีสารพิษ ตรงนั้นโรงเรียน ก็บ้านเขาก็มีแต่หินแต่ภูเขาแต่อะไรอะไรนะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนนะคะ เป็นโรงเรียนประถมเนาะ นี่ เหมือนป.1 ป.2 ป.3 บ้านเราเงี้ย แล้วก็ที่เห็นไกลๆนู้นจะเป็นป.6 ป.5 ป.6 อันนี้ก็จะเป็นสถานที่เล่นของเด็กป.1 ป.2 บาสเกตบอล แชร์บอลอะไรนี่แหละ เขาก็เล่นกัน แต่ส่วนมากแล้วที่นี่เขาไม่ค่อยเล่นหรอก ก็จะกลับบ้าน ไปดูคอมพิวเตอร์ เล่นกงเล่นเกมไหมส่วนมากแล้วก็ไม่เล่นเพราะมันหนาวไงเพื่อน มันหนาว มันหนาวเย็น ก็นี่ เป็นโรงเรียนนะ โรงเรียนเขาก็จะอยู่สิมืดตึ๊ดตื้อ มืด อันนี้ก็จะมี เล่นแชร์บอล ตรงนี้ เห็นปะเล่นแชร์บอล เป็นดิน เดิน เดินไปออกกำลังกายหรือว่า ทั่วได้ทั่วทุกที่เลย เขาไม่มีห่วงห้ามนะที่นี่ ส่วนมากแล้วเขาก็ไม่ได้ห่วงห้ามหรอกนะ เท่านี้เนี่ยโรงเรียน สไตล์ เรียบๆมี สองชั้นสามชั้นขึ้นไป ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินเห็นปะทางเดินเขาก็จะทำที่จับ อากาศก็เย็นเย็น ส่วนคอเราก็จะ อากาศเย็นมันก็จะเจ็บมากกว่าที่อยู่เมืองไทยเนาะ เพราะว่า อากาศที่นี่มันหนาวไงมันไม่เหมือน ที่บ้านเราอากาศร้อนเนาะ คือความอักเสบมันก็จะมากกว่า แต่ทำไงได้ <laughs> มาอยู่ที่นี่แล้ว จะกลับก็ไม่ได้แล้วเพื่อน จะถอยก็ไม่ได้ เพราะว่าหมอก็อยู่ที่นี่แล้วถ้าไปอยู่เมืองไทยก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่ ก็คือ มันก็จะลำบาก แล้วอีกอย่าง ค่าใช้จ่ายก็สูงเนาะเป็นโรคเนี้ย คือ มันต้อง รักษา เครื่องไม้เครื่องมือก็แพง เวลา ตรวจ ที CT สแกนทีอย่างเงี้ย โอ้ น้ำมูกไหล CT สแกนทีเนี่ย ก็น่าจะหลาย หลายบาท แล้วก็ MR หรือยาอะไรเงี้ย แต่ที่นี่เรารักษามันก็ ถ้ามันหมดคอร์สมาแล้วเราก็รักษาฟรีอะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวให้ดูที่ออกกำลังกายอยู่สิ แต่แดดมันส่อง เป็น ที่ออกกำลังกาย มีที่นั่ง ที่จริงตรงนู้นมันก็เดินมาได้ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านคน ตรงนี้เราจะเดินไปตรงนู้น มีที่จับ ค่าใช้จ่ายสูงบ้านเรา ตรงนี้ เราเลือกที่จะอยู่ตรงนี้แล้ว เราก็ต้องสู้ตรงนี้ละ ตอนนี้ คือ เราก็สู้ ถึงที่สุด ถ้ามันสุดทางแล้ว มันไปไม่ได้แล้วก็นั่น ก็คงต้องโบกธงขาวอะ แต่ตอนนี้คือเราสู้ได้เราก็สู้ไปเรื่อยๆเนาะ ก็ทำจิตใจ ให้ ยังไงอะ ให้สบายให้โล่งให้ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายอะไรเงี้ย ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมา มันก็ไม่ใช่ของของเรา ตอนนี้เราก็ช่วยใครไม่ได้แล้ว พูดถึง ตัวเราก็เจ็บเนาะ แต่ครอบครัวญาติพี่น้องก็ตอนนี้เขาก็ อยู่กันสุขสบายดีนะคะไม่ได้ มีปัญหาอะไรเนาะ ก็ครอบครัวเราไม่ได้ใหญ่ ก็ อยู่กันแบบสบายนะ คลิปนี้เราก็พาเพื่อนมายังไงอะมาเดินออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ เล่าเรื่องแต่ละเรื่องให้เพื่อนๆฟังเนาะ เพราะ บางครั้งเราก็อาจจะพูด อะไร ไปเราก็ พูดไม่เก่งอ่ะก็ต้องขอโทษด้วยนะถ้าเกิดว่า ไปผิดใจใครอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ก็คลิปวิดีโอพวกเนี้ยเราก็จะ แค่อยากจะเก็บไว้เผื่อ เราจากไปแค่นั้นเองนะเผื่อออนไลน์ เพื่อให้ครอบครัว ยังจะดูได้นะคะ ตอนที่เรา จากไปแล้วเนาะ ก็คลิปนี้เราก็บายบายนะ <laughs> ฮัลโหล